ชีวิตใหม่ในวัยเกษียณ เริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าคุณคิดว่าชีวิตหลังเกษียณต้องจบลงเพราะไม่มีเงิน ผมอยากให้คุณฟังเรื่องนี้ก่อน ทุกคนล้วนฝันถึงวันที่จะได้พักผ่อน ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน ไม่ต้องกังวลเรื่องหัวหน้า ไม่ต้องรีบขึ้นรถไฟฟ้าในตอนเช้า แต่สำหรับลุงคำรณ ชายวัย 60 ปี เรื่องนั้นดูเหมือนจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง หลังจากทำงานโรงงานมากว่า 35 ปี เขากลับบ้านพร้อมเงินเก็บเพียง 27,000 บาท กับหนี้สินอีกกว่า 200,000 บาท ชีวิตหลังเกษียณที่คิดว่าจะได้พัก กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์อย่างแท้จริง ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีลูกดูแล ไม่มีบ้านของตัวเอง ชีวิตของเขาเหมือนกำลังล่มสลาย แต่คุณรู้ไหม นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เพราะจากศูนย์ วันนี้เขากลายเป็นคนที่มีรายได้มากกว่าตอนทำงาน และมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องราวต่อไปนี้ คือเส้นทางชีวิตของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นใหม่ในวัยที่ใครหลายคนคิดว่า สายเกินไปแล้ว และมันอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณ เกี่ยวกับคำว่าเกษียณไปตลอดชีวิต
วันที่ไม่เหลืออะไรเลย เสียงนาฬิกาปลุกที่เคยดังทุกเช้าตอนตี 5:30ไม่ได้มีความหมายอีกต่อไปแล้วสำหรับลุงคำรณ ชายวัย 60 ปี ที่เพิ่งออกจากงานโรงงานที่ทำมากว่า 35 ปี วันนี้ไม่มีงานให้ไป ไม่มีหัวหน้าให้รายงาน ไม่มีเพื่อนร่วมงานให้ทักทาย มีเพียงความเงียบงันของห้องเช่า ขนาดไม่ถึง 20 ตารางเมตร กับกล่องของใช้ไม่กี่ใบ ที่วางกระจัดกระจายอยู่รอบตัว เขานั่งมองกระจกเงาเก่าๆ เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น และแววตาที่ดูเหมือนหมดไฟไปแล้ว 60 แล้ว ชีวิตยังไม่ไปถึงไหนเลย เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่เขาเดินออกจากโรงงาน เขาได้รับเงินชดเชยเพียงก้อนเล็กๆ ที่แทบจะไม่พอใช้หนี้สินที่กู้มาในช่วงปีสุดท้าย เพื่อรักษาชีวิตให้อยู่รอด หลังจากจ่ายหนี้บางส่วนแล้ว เขาเหลือเงินติดบัญชีอยู่เพียง 27,000 บาท เงินจำนวนนี้ถ้าคิดอะไรก็อยู่ได้ไม่ถึง 3 เดือน ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ต้องเช่าห้องอยู่ชั้นบนของตึกไม้เก่าๆ ในย่านชุมชนแออัด ไม่มีลูกหลานมาดูแล เพราะชีวิตคู่ของเขาไม่เคยเกิดขึ้นจริง ไม่มีแม้แต่คนโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างในวันที่ออกจากงาน ลุงคำรณเดินไปเปิดสมุดบัญชีเงินฝาก ที่มีตัวเลขเหลือไม่ถึง 30,000 มันทำให้เขาถอนหายใจยาว นี่หรือรางวัลของคนที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เขาเดินออกไปข้างนอกในตอนสาย อากาศร้อนอบอ้าว เหมือนจะตอกย้ำความสิ้นหวัง ข้างทางมีพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านขายของ บางคนที่อายุมากกว่าเขายังดูมีชีวิตชีวากว่าเสียอีก เมื่อเดินไปถึงสวนสาธารณะ เขาเห็นชายวัยเดียวกันกำลังจูงมือหลานเดินเล่น บางคนปั่นจักรยานอย่างสบายใจ บางคนพูดคุยเรื่องทริปเที่ยวหลังเกษียณ แล้วฉันล่ะ จะไปทางไหนดี เขาคิดในใจ ตกเย็นวันนั้นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 20 ปีแวะมาหา เขานั่งคุยกันที่หน้าห้องเช่า เฮ้ยคำรณ เห็นข่าวว่าเอ็งลาออกแล้วจริงเหรอ จริงสิ ไม่มีงานแล้วว่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป แล้วคิดจะเริ่มอะไรใหม่ไหม อายุป่านนี้แล้วจะเริ่มอะไรได้อีกล่ะ ฉันไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีใครเลย เพื่อนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ลุงคำรณนิ่งไป เอ็งไม่มีอะไรเลย นั้นก็ไม่มีอะไรให้เสียแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มใหม่จากศูนย์สิวะ คืนนั้นเขานอนไม่หลับเลย เสียงคำพูดของเพื่อนยังวนเวียนอยู่ในหัว ไม่มีอะไรให้เสียก็เริ่มใหม่ได้ มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขาเริ่มคิดว่า บางทีชีวิตนี้อาจยังไม่จบก็ได้ เขาลุกขึ้นมานั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากบ้านคนอื่นลอดเข้ามา ความอบอุ่นเหล่านั้นทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ถ้าชีวิตมันเริ่มต้นใหม่ได้จริง ๆ ฉันจะกล้าไหม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
กลับบ้านเกิด รุ่งเช้าวันหนึ่ง หลังจากคืนที่นอนไม่หลับ ลุงคำรณนั่งเงียบๆอยู่หน้าห้องเช่า พร้อมสมุดจดเก่าๆเล่มหนึ่ง ที่เขียนแผนชีวิตไว้แบบง่ายๆ บนหน้ากระดาษมีประโยคสั้นๆ ที่เขาขีดเส้นใต้ไว้หนาๆว่า เริ่มใหม่จากศูนย์ เขาคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า ถ้าจะเริ่มใหม่จริงๆ ที่ไหนดี อยู่ในเมืองใหญ่ต่อไป ก็ต้องเสียค่าเช่าห้อง แถมไม่มีงาน ไม่มีรายได้ แต่ถ้ากลับไปบ้านเกิด อย่างน้อยก็ไม่ต้องจ่ายค่าที่อยู่ และยังมีผืนดินของพ่อแม่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่บ้าง กลับบ้านดีไหม เขาถามตัวเองเบาๆ หลายวันต่อมา เขาตัดสินใจเก็บของเพียงไม่กี่ชิ้นลงกระเป๋า เสื้อผ้า3-4ชุด รองเท้าแตะคู่เก่า และสมุดบัญชีเงินฝากที่เหลือเพียง 26,500 บาท เขาซื้อตั๋วรถทัวร์กลับบ้านเกิด จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่ที่เขาไม่ได้กลับไปนานเกือบ 15 ปีเต็ม ระหว่างทางที่รถวิ่งผ่านทุ่งนาเขียวขจี เสียงเด็กเล่นวิ่งไล่กันในหมู่บ้านที่รถผ่านทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เหมือนหัวใจที่แห้งเหี่ยว เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ที่นี่คือที่ที่ฉันเริ่มต้น และบางทีอาจเป็นที่ที่ฉันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อรถทัวร์จอดที่หน้าสถานี ลุงคำรณลากกระเป๋าเดินตรงไปยังบ้านไม้เล็กๆ ที่เขาเคยเติบโตมา หญิงชราผมหงอกคนหนึ่ง เดินออกมารับเขาด้วยน้ำตา คำรณ ลูกกลับมาแล้วเหรอ ครับแม่ ผมกลับมาแล้ว แล้วงานล่ะลูก โรงงานล่ะ ไม่มีแล้วครับแม่ ผมอยากกลับมาอยู่กับแม่ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ แม่กอดลูกชายแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด อยู่กับแม่นี่แหละลูก บ้านเรามีไม่มาก แต่ก็อบอุ่นเสมอ วันแรกที่กลับมา ลุงคำรณเดินสำรวจรอบบ้าน มีพื้นที่ว่างอยู่ด้านหลังประมาณครึ่งไร่ ซึ่งเคยเป็นสวนผักของพ่อ แต่ตอนนี้กลายเป็นที่รกร้าง เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นรก เขาเดินไปยืนกลางพื้นที่นั้น สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วหลับตา มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โต แต่นี่แหละ จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เย็นวันนั้น เขานั่งกินข้าวกับแม่ใต้แสงตะเกียง ข้าวสวยร้อนๆ กับแกงผักรวมง่ายๆ ที่แม่ทำให้ ทำให้เขารู้สึกว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลย แม่ ผมว่าจะลองปลูกผักหลังบ้านดู ดีเลยลูก สมัยพ่อยังอยู่ พ่อก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนกัน คืนนั้น เขาเปิดหน้าต่างห้องนอนเล็กๆ มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว เสียงจักจั่นร้องระงม มันไม่ใช่เสียงของเมือง ไม่ใช่แสงไฟของตึกสูง แต่เป็นเสียงของชีวิตที่แท้จริง ฉันไม่รู้ว่า ชีวิตจะไปถึงไหน แต่ฉันรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ที่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ และในใจของลุงคำรณ เริ่มก่อตัวเป็นความหวัง แม้จะยังไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีแผนที่ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคือ โอกาสและเวลา ซึ่งเป็นสองสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในวัยนี้มักมองข้ามไป
เริ่มต้นจาก0 บาท หลังจากกลับมาอยู่บ้านเกิดได้2 สัปดาห์ ลุงคำรณเริ่มรู้สึกถึงจังหวะใหม่ของชีวิตอีกครั้ง ทุกเช้าเขาจะตื่นตั้งแต่ตี 5เดินออกมารับแสงแดดยามแรก สูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไม่เคยได้สัมผัสในเมืองใหญ่มานานหลายสิบปี แต่ถึงแม้หัวใจจะเริ่มเบิกบาน ความจริงเรื่องเงินก็ยังเป็นปัญหาที่หนีไม่พ้น
เงินเก็บที่ติดตัวมาเริ่มลดลงเรื่อยๆ เหลือเพียง 24,000 บาท และยังไม่มีรายได้เข้ามาแม้จะบาทเดียว ถ้าไม่ทำอะไรเลย สักวันมันก็จะหมด เขาพึมพำกับตัวเองขณะนั่งมองสมุดบัญชี แล้วจะเริ่มจากตรงไหนดี เช้าวันหนึ่ง ขณะเดินตลาดกับแม่ เขาเห็นคุณยายคนหนึ่งยืนขายผักบุ้งริมถนน ผักที่ปลูกเองหลังบ้านวางอยู่ในตะกร้าเล็กๆ ถึงจะไม่ได้ดูสวยหรู แต่คนต่อคิวซื้อไม่ขาดสาย ภาพนั้นทำให้เขายืนคิดอยู่นาน แม่ ถ้าเราปลูกผักขายแบบนั้นบ้างจะพอมีรายได้ไหม แม่ยิ้มบางๆ ได้สิลูก ผักไม่ต้องใช้เงินเยอะ ขอแค่มีแรงกับใจ คืนนั้นลุงคำรณกลับมานั่งคิดทั้งคืน เขาเปิด YouTube ดูคลิปการปลูกผักแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้พื้นที่มาก เขาอ่านบทความจากโทรศัพท์มือสองที่หลานให้ ศึกษาวิธีเพาะเมล็ด ปลูกในกระถาง ทำปุ๋ยหมัก สุดท้ายเขาตัดสินใจแล้ว จะเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่ทำได้ วันรุ่งขึ้น เขาใช้เงินเพียง 500 บาทสุดท้ายจากกระเป๋า เพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์ผักบุ้ง พริก มะเขือและแตงกวา พร้อมกับปุ๋ยเล็กน้อย เขาเก็บขวดน้ำเก่า ถังแตกและกระถางที่ทิ้งไว้หลังบ้านมาล้างทำความสะอาด ก่อนจะลงมือเพาะเมล็ดด้วยมือของตัวเอง ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร ขอแค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ เขาพูดกับตัวเองระหว่างรดน้ำต้นกล้า วันแล้ววันเล่าเขาทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ตื่นแต่เช้ารดน้ำถอนหญ้าพรวนดิน พูดคุยกับต้นไม้เหมือนเป็นเพื่อน แม้แดดจะร้อนจนเหงื่อไหลท่วมตัว แต่เขาก็ไม่หยุด เพราะในใจรู้ว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิต 3 สัปดาห์ต่อมา เมล็ดพันธุ์เล็กๆ เริ่มแตกยอดสีเขียวสดใส เขารู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองกำลังเติบโตไปพร้อมกับมัน อีก1 เดือนให้หลัง ผักชุดแรกพร้อมเก็บเกี่ยว ลุงคำรณลองนำไปฝากขายที่ตลาดนัดใกล้บ้าน ลุง ผักปลอดสารโลเท่าไหร่คะ 20 บาทจ้ะ เอาสัก 3 โลเลยค่ะ สดดีจริงๆ วันนั้นเขาขายผักได้เพียง 260 บาท แต่เป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ไม่มีใครให้ ไม่มีใครสงสาร เขากลับบ้านพร้อมรอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานหลายปี เห็นไหมลูก แค่เริ่มต้นเล็กๆ มันก็ไปต่อได้ แม่พูดพร้อมยื่นน้ำสมุนไพรให้ ครับแม่ ผมจะไม่หยุดแค่นี้แน่ คืนนั้น ลุงคำรณเปิดสมุดบันทึก เขาเขียนไว้หนึ่งบรรทัดด้วยลายมือที่สั่นเล็กน้อยว่า วันที่เริ่มต้นจากศูนย์ กลายเป็นวันที่มีค่าที่สุดของชีวิต
ขยายจากสวนหลังบ้าน หลังจากขายผักชุดแรกได้สำเร็จ ความมั่นใจที่หายไปนาน ก็เริ่มกลับมาหาลุงคำรณอีกครั้ง เขามองต้นผักที่ยังเหลืออยู่หลังบ้านด้วยสายตาใหม่ จากสิ่งที่เคยคิดว่า แค่ลองปลูกเล่นๆ ตอนนี้มันกลายเป็นโอกาสจริงในชีวิตหลังเกษียณ ทุกเช้าเขาตื่นแต่ตี 5ไม่ใช่เพราะเสียงนาฬิกาปลุก แต่เพราะใจอยากทำ เขาเดินตรวจต้นผัก ถอนหญ้า รดน้ำอย่างตั้งใจ จดบันทึกการเติบโตไว้ทุกวันเหมือนนักวิจัย สิ่งที่เคยเป็นเพียงกิจกรรมฆ่าเวลา กลายเป็นงานที่เขารักและภูมิใจที่สุด แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าถ้าจะให้พออยู่ได้จริง ๆ การปลูกผักหลังบ้านเพียงไม่กี่กระถางยังไม่เพียงพอ แม่ ผมอยากลองขยายพื้นที่ดูครับ เอาสิ ลูก ที่ดินข้างบ้านยายสำราญเขาว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ลองไปคุยดูสิ วันรุ่งขึ้น ลุงคำรณเดินไปหายายสำราญ ซึ่งเป็นญาติห่างๆที่อาศัยอยู่ไม่ไกล ยายครับ ผมเห็นว่าที่ตรงนั้นไม่ได้ใช้ ถ้าผมจะขอยืมปลูกผักสักหน่อย จะได้ไหมครับ ยายสำราญยิ้ม แล้วตอบด้วยน้ำเสียงใจดี เอาเลยลูก ปลูกได้ตามสบาย ยายดีใจที่มีคนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ พื้นที่รกร้างครึ่งไร่ ที่เคยเต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูง กลายเป็นเป้าหมายใหม่ในชีวิตของเขา เขาเริ่มลงมือเคลียร์พื้นที่ทีละน้อย ใช้จอบเก่าของพ่อที่ยังเก็บไว้ตั้งแต่เด็ก พรวนดิน ถอนรากหญ้า ขุดร่องน้ำด้วยแรงแขนของตัวเอง บางวันแดดแรงจนเหงื่อท่วมตัว แต่เขาก็ไม่เคยหยุด ไม่มีเงินจ้างคนช่วย ก็ใช้แรงตัวเองนี่แหละ เขาบอกตัวเองทุกครั้งที่เหนื่อย หลังจากเตรียมพื้นที่เสร็จ เขาเริ่มปลูกผักเพิ่มขึ้นหลายชนิด ทั้งคะน้า กวางตุ้ง ผักชี และพริก คราวนี้เขาวางแผนอย่างจริงจัง มีการแบ่งโซน ปลูกหมุนเวียน และทำปุ๋ยหมักเองจากเศษใบไม้ เขายังศึกษาเทคนิคการปลูกผักปลอดสารจากคลิป YouTube และกลุ่มเกษตรออนไลน์ที่เข้าไปอ่านทุกวัน 2 เดือนต่อมา สวนเล็กๆ ของเขาก็เริ่มกลายเป็นฟาร์มย่อมๆ ที่เต็มไปด้วยผักเขียวสด เพื่อนบ้านที่เดินผ่านต่างชมไม่ขาดปาก ลุงคำรณ ผักของลุงนี่สวยจริง ๆ เลยนะ ฮ่าฮ่าขอบคุณจ้ะ ปลูกเองกับมือทุกต้นเลย เขาเริ่มนำผักไปขายในตลาดมากขึ้น จากเดิมวันละไม่กี่กิโล กลายเป็นวันละหลายสิบกิโล รายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเดือนละเกือบ 4,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งมากกว่าที่เขาคิดไว้ในตอนแรก นอกจากขายในตลาดแล้ว เขายังลองถ่ายรูปผักของตัวเอง แล้วโพสต์ลง Facebook พร้อมข้อความเรียบง่ายว่า ผักปลอดสาร สดใหม่ ปลูกเองทุกต้น สวนลุงคำรณ
ไม่กี่วันก็มีคนในหมู่บ้านและอำเภอใกล้เคียงทักมาสั่งซื้อถึงหน้าบ้าน บางคนมาขอซื้อถึงที่ เขาเริ่มรู้แล้วว่า โลกออนไลน์ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนอายุ 60 วันหนึ่ง ขณะยืนมองสวนที่ตัวเองสร้างขึ้นจากศูนย์ เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ใครจะคิดว่าคนที่เคยไม่มีอะไรเลย วันนี้จะยืนอยู่ท่ามกลางสวนที่ตัวเองสร้างขึ้นด้วยสองมือ
รายได้แรกที่เปลี่ยนชีวิต หลายเดือนผ่านไป นับตั้งแต่วันที่ลุงคำรณเริ่มปลูกผักจากเงินเพียง 500 บาท วันนี้สวนเล็กๆของเขาไม่ใช่แค่พื้นที่ทดลองชีวิตอีกต่อไป แต่มันกลายไปแหล่งรายได้ที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในวัยหลังเกษียณ เช้าวันหนึ่ง ขณะกำลังตัดผักเพื่อนำไปตลาด เขาหยุดยืนมองรอบๆตัวเองด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ เสียงไก่ขันยามเช้า กลิ่นดินที่เปียกน้ำค้าง และแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องกระทบใบผักสีเขียวสด ทั้งหมดนี้คือชีวิตที่เขาสร้างขึ้นเอง แม่ครับ วันนี้ผมจะลองเอาผักไปขายเองที่ตลาด ดีเลยลูก แม่จะช่วยแพ็คให้เรียบร้อย เขาใช้ตะกร้าใบใหญ่ใส่ผักหลากชนิด ทั้งผักบุ้ง ผักชี แตงกวาและคะน้า แล้วขี่จักรยานคันเก่าเข้าไปยังตลาดเช้าของหมู่บ้าน ตลาดที่เขาเคยเดินผ่านแบบเฉยๆ วันนี้กลายเป็นสนามธุรกิจสำหรับเขา ลุง ผักปลอดสารมาแล้วจ้า เขาตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดังพร้อมรอยยิ้ม ในตอนแรกมีเพียงไม่กี่คนที่แวะมาดู บางคนยังลังเล แต่เมื่อได้จับ ได้ดม ได้ฟังว่าเป็นผักปลอดสารที่ปลูกเองจากหลังบ้าน คนก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งหยิบแตงกวาขึ้นมาแล้วพูดว่า ลุง ผักนี่ดูสดดีนะ โลละเท่าไหร่ 25 บาทเองจ้า ปลูกเองไม่มีสารเคมีแน่นอน งั้นเอา2 โลเลยค่ะ เพียงครึ่งเช้า ผักเกือบทั้งหมดก็ถูกขายหมด รายได้วันนั้นรวมแล้ว 780 บาท มากกว่าที่เขาเคยคิดว่าจะทำได้ในหนึ่งวันหลังเกษียณ เขากลับบ้านพร้อมเงินสดก้อนแรกในชีวิต ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ไม่มีเงินเดือน ไม่มีหัวหน้า ไม่มีโบนัสจากใคร มีแต่ผลตอบแทนจากความพยายาม แม่ครับ วันนี้ผักขายหมดเลย ได้ตั้ง 780 บาทแน่ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา เห็นไหมลูก แม่บอกแล้วว่าถ้าไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ไปต่อได้ ความรู้สึกภายในใจของลุงคำรณตอนนั้น ไม่ใช่แค่ดีใจที่ได้เงิน แต่คือความภูมิใจที่รู้ว่าตัวเองยังมีค่า และยังทำอะไรได้ สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นแค่ความฝัน กลายเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว
จากนั้นเขาเริ่มพัฒนาธุรกิจเล็กๆ ของตัวเองมากขึ้น เขาลองทำชุดผักรวมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลือก แพ็คใส่ตะกร้าสวยๆ พร้อมป้ายเล็กๆ เขียนว่า ชุดสุขภาพจากสวนลุงคำรณ ปลอดสาร สดใหม่ ส่งตรงจากสวน ไม่นานนัก มีแม่ค้าร้านอาหารในตลาดติดต่อมาขอซื้อผักแบบส่งประจำทุกสัปดาห์ ลุง ผักลุงดีจริง ๆ เลยนะ ถ้าไม่รังเกียจ ฉันอยากให้ลุงส่งให้ทุกเช้าวันจันทร์เลย ยินดีเลยจ้ะ ขอบคุณมากนะ รายได้เริ่มเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพัน และในเดือนถัดมา เขาสามารถทำเงินเฉลี่ยได้เดือนละ 5,000 ถึง 7,000 บาท ซึ่งเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยไม่ต้องแตะเงินเก็บอีกต่อไป เย็นวันนั้นเขานั่งนับเงินที่ได้จากการขายผักพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า นี่แหละคือเงินที่มีความหมายที่สุดในชีวิตฉัน ไม่ใช่เพราะจำนวนมาก แต่มันคือเงินแห่งศักดิ์ศรีที่เกิดจากสองมือของคนที่เริ่มต้นจากศูนย์จริง ๆ
จากคนไม่มีใครกลายเป็นแรงบันดาลใจ ลุงคำรณไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า สวนผักเล็กๆ หลังบ้าน จะพาเขามาถึงจุดนี้ได้ จากชายวัย 60 ที่ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีใครสนใจ วันนี้เขากลายเป็นคนที่มีผู้คนมากมายแวะเวียนเข้ามาหา เพื่อพูดคุย ขอคำแนะนำและเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตที่เขาสร้างขึ้นด้วยสองมือ ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น ลุงคำรณยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม รดน้ำต้นไม้ พรวนดิน เก็บผักใส่ตะกร้า แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ วันนี้เขาไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเองอีกแล้ว เด็กนักเรียนจากโรงเรียนใกล้บ้าน จะเดินกันมาเป็นกลุ่ม เพื่อดูสวนของลุงทุกสัปดาห์ ลุงครับ นี่คือผักบุ้งใช่ไหมครับ เด็กชายตัวเล็กถามตาเป็นประกาย ใช่แล้วหลาน นี่แหละคือผักที่ลุงปลูกเองตั้งแต่เป็นเมล็ดเม็ดเล็ก ๆ เลยนะ ว้าว แล้วลุงดูแลมันยังไงเหรอครับ ก็เหมือนเลี้ยงลูกนั่นแหละ ต้องหมั่นดูแล รดน้ำ ถอนหญ้า แล้วก็ให้เวลา คำพูดเรียบง่ายของลุงกลับเต็มไปด้วยความหมาย เด็กๆฟังอย่างตั้งใจ และหลายคนกลับบ้านไปพร้อมกับแรงบันดาลใจ ที่จะลองปลูกผักเองที่บ้าน ไม่นานนัก กลุ่มแม่บ้านในหมู่บ้านก็มาหาลุงคำรณเช่นกัน ลุง พวกเราอยากให้ลุงช่วยสอนเรื่องปลูกผักปลอดสารหน่อยได้ไหม เราอยากปลูกไว้กินเอง ได้สิจ๊ะ ลุงยินดีมากเลย เรามาเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะ ลุงคำรณเริ่มเปิดคลาสเล็กๆ ทุกวันเสาร์บอกเล่าเรื่องประสบการณ์จากศูนย์ไก่คลาน ให้กับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิต ไม่มีตำรา ไม่มีทฤษฎีหรูหรา มีแต่เรื่องจริงที่เขาลงมือทำและล้มลุกคลุกคลานมากับตัวเอง ข่าวของลุงคำรณ คนปลูกผักผู้ไม่ยอมแพ้ แพร่ไปทั่วหมู่บ้าน และค่อยๆ ขยายออกไปยังตำบลข้างเคียง วันหนึ่ง เขาได้รับเชิญจากโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ให้ไปพูดหน้าเสาธง ในหัวข้อ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เด็กๆจำไว้นะ ลุงอายุ 60 แล้วถึงได้เริ่มปลูกผัก ถ้าลุงทำได้ พวกหนูก็ทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เสียงปรบมือดังก้องทั่วสนาม เด็กหลายคนตะโกนพร้อมกันว่า หนูจะไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่แล้ว
คืนนั้นขณะลุงคำรณนั่งดื่มน้ำชากับแม่ ใต้แสงไฟหน้าบ้าน เขาหันไปยิ้มแล้วพูดเบาๆ แม่ครับ ผมไม่คิดเลยว่าคนอย่างผมจะมีวันที่ใครๆ มาขอฟังเรื่องราวชีวิต แม่หัวเราะเบาๆ เห็นไหมล่ะลูก แม่เคยบอกแล้วว่าคนเราไม่มีคำว่า สายเกินไปที่จะเริ่มต้น จากชายที่เคยไม่มีใครสนใจ วันนี้ลุงคำรณกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งหมู่บ้าน บางคนเริ่มปลูกผักกินเอง บางคนเริ่มขายของเล็กๆ บางคนตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเกิดเหมือนเขา ทุกครั้งที่มีคนเดินมาขอบคุณ เขามักจะตอบเพียงประโยคเดียว ลุงไม่ได้เก่งอะไรหรอก แค่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นเอง
ความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ เวลาผ่านไป2 ปี นับจากวันที่ลุงคำรณตัดสินใจเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ วันนี้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจนแทบจำตัวเองไม่ได้ จากชายที่เคยนั่งกอดเข่าร้องไห้ในห้องเช่า เพราะไม่มีเงิน ไม่มีงาน และไม่มีใคร ตอนนี้กลายเป็นชายชราที่ยิ้มได้ทุกเช้า ตื่นขึ้นมาเพื่อทำในสิ่งที่รัก และมีชีวิตที่มีคุณค่าทุกนาที เช้าวันนี้เหมือนทุกวัน ลุงคำรณเดินเข้าสวนผักพร้อมตะกร้าในมือ ใบผักสีเขียวชอุ่มพริ้วไหวไปตามลม เขาหยุดยืนมองมันด้วยความรู้สึกที่ไม่ใช่แค่ภูมิใจ แต่เป็นความสงบอย่างแท้จริง ใครจะคิดว่าผักพวกนี้จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ขนาดนี้ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ รายได้จากการขายผักตอนนี้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 15,000 บาท ไม่ใช่เงินก้อนโต ไม่ได้ทำให้เขารวย แต่เพียงพอที่จะใช้จ่าย ดูแลแม่และยังมีเงินเหลือเก็บเล็กน้อยทุกเดือน ที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่มีหนี้และไม่มีความเครียดอีกต่อไป ช่วงบ่ายของวันนั้น เด็กๆกลุ่มหนึ่งที่เคยมาเรียนปลูกผัก เดินถือถุงผักที่ตัวเองปลูกเองมาหาเขาถึงบ้าน ลุง หนูปลูกได้แล้วนะ ผักบุ้งของหนูงอกเต็มกระถางเลย เก่งมากเลยลูก ลุงภูมิใจในตัวหนูนะ หนูเอามาฝากลุงด้วย ลุงเป็นคนทำให้หนูกล้าลอง เสียงหัวเราะของเด็กๆทำให้หัวใจของลุงคำรณอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยคิดเลยว่าการปลูกผัก จะพาเขามาถึงจุดที่คนอื่นได้รับพลังจากสิ่งที่เขาทำ ตอนเย็นเขานั่งจิบกาแฟดำหน้าบ้าน มองพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าสีทองอ่อน เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่รอบตัว ข้างๆมีแม่ที่นั่งเย็บผ้าด้วยรอยยิ้มสงบ บรรยากาศเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย แม่ ผมว่าชีวิตแบบนี้แหละ ที่ผมหามาทั้งชีวิต เห็นไหมลูก ความสุขไม่ต้องใช้เงินซื้อ ขอแค่ใจเราสงบก็พอ คืนนั้นเขาเปิดสมุดบันทึกเก่าๆที่เคยเขียนไว้ตอนเริ่มปลูกผัก หน้าแรก วันที่ไม่มีอะไรเลย วันที่มีเพียงความหวัง เขาอ่านประโยคนั้นซ้ำๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ขอบคุณชีวิตที่ให้โอกาสฉันได้เริ่มใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวอาจไม่ได้หรูหรา ไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีรถคันหรู ไม่มีเงินก้อนโตในบัญชี แต่เขามีสิ่งที่คนจำนวนมากในเหมืองไม่มี คือเวลา สุขภาพ ความสงบใจ และความหมายของชีวิต เพื่อนบ้านที่เคยหัวเราะเยาะในวันแรก ตอนนี้เข้ามาปรึกษาวิธีปลูกผัก เด็กๆที่เคยแค่เดินผ่าน ตอนนี้เรียกลุงคำรณว่า คุณครู และคนที่เคยไม่เห็นค่าตัวเอง วันนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับสิบ ก่อนเข้านอนคืนนั้น ลุงคำรณยืนมองสวนผักของตัวเองอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่สวน แต่มันคือเรื่องราวชีวิตที่งอกงามขึ้นมาจากดิน ด้วยมือของเขาเอง ความสุข แท้จริงแล้ว ไม่ได้อยู่ที่เรามีเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เราพอกับสิ่งที่มีแค่ไหนต่างหาก
บทสรุปชีวิตใหม่ จากชายวัย 60 ที่ไม่มีงาน ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน และไม่มีใครสนใจ วันนี้ลุงคำรณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ เขาเริ่มต้นด้วยเงินเพียง 500 บาท กับเมล็ดพันธุ์ไม่กี่ซอง แต่ความตั้งใจและความไม่ยอมแพ้กลับผลิตดอกออกผล กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ไม่มีใครรู้ว่าชีวิตจะพาเราไปเจอกับอะไร บางครั้งเราตกต่ำจนคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว แต่ความจริงคือ ชีวิตไม่เคยจบ ตราบใดที่เรายังหายใจ ยังลุกขึ้นสู้ ยังเลือกที่จะเริ่มใหม่ ลุงคำรณไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตของตัวเอง แต่เขายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง เขาสอนให้เด็กๆกล้าทำสิ่งใหม่ เขาทำให้เพื่อนบ้านเห็นว่า ชีวิตหลังเกษียณไม่จำเป็นต้องว่างเปล่า และเขาพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่อายุหรือเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ใจที่ไม่ยอมแพ้ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย ขอให้จำไว้อย่างหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องมีทุนมากมาย ไม่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง เพราะความพร้อมจริงๆ มันเกิดขึ้นในวันที่คุณตัดสินใจเริ่มเท่านั้น และหากเรื่องราวของลุงคำรณทำให้คุณมีแรงฮึดขึ้นมาอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะเราจะยังมีเรื่องราวจริงของคนธรรมดาที่เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยสองมือและหัวใจ มาแบ่งปันให้คุณทุกสัปดาห์